สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัดมีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบงานคอนเสิร์ต เวทีแสงสีเสียง ดารานักร้องพิธีกรตลกแดนเซอร์ จัดสรรตามงบประมาณ พร้อมโปรโมทงาน ทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AEC TV Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ 089 889 2654 093 460 4666 บริหารงานทัดพระสมุทรและทีมงาน สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 096 768 4595 081 357 0422 โรงเรียนเอี่ยมสุรีอนุบาลเมืองสมุทรปราการ จัดการแข่งขันกีฬาสีโรงเรียนเอี่ยมสุรีอนุบาลเมืองสมุทรปราการประจำปี 2568 ที่ลานอเนกประสงค์โรงเรียนเอี่ยมสุรีอนุบาลเมืองสมุทรปราการตำบลบางปูใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ดร.อานุช้างกลางผู้อำนวยการโรงเรียนเอี่ยมสุรีอนุบาลเมืองสมุทรปราการเป็นประธานกล่าวเปิดการแข่งขันกีฬาสีโรงเรียนเอี่ยมสุรีอนุบาลเมืองสมุทรปราการประจำปี 2568 โดยมีครูพงษ์ปนดอาจผักปังในนามคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาสีกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานพร้อมด้วยคณะผู้บริหารรองผู้อำนวยการคณะกรรมการชมรมผู้ปกครองและครูโรงเรียนเอี่ยมสุรีอนุบาลเมืองสมุทรปราการตลอดจนคณะครูบุคลากรทางการศึกษาและคณะผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนเอี่ยมสุรีอนุบาลเมืองสมุทรปราการเข้าร่วมกิจกรรมกว่า 1,500 คนสำหรับการจัดการแข่งขันกีฬาสีโรงเรียนเอี่ยมสุรีอนุบาลเมืองสมุทรปราการประจำปี 2568 ในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อฝึกให้นักเรียนรู้จักใช้เวลาว่างในการออกกำลังกายและมีทักษะในการเล่นกีฬาเพื่อสนับสนุนให้นักเรียนหันมาเล่นกีฬาเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตนเองห่างไกลยาเสพติดและเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงรู้รักสามัคคีและมีน้ำใจนักกีฬาเป็นคนดีและเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติต่อไปซึ่งการจัดการแข่งขันกีฬาสีครั้งนี้แบ่งออกเป็น5สีประกอบไปด้วยสีเขียวสีเหลืองสีส้มสีฟ้าและสีชมพูโดยมีกำหนดประเภทของกีฬาดังนี้วิ่งเปรี้ยวอนุบาล 2-3 ชายหญิงวิ่งเปรี้ยวป.1 ป.2 ชายหญิงแชร์บอลหญิงป.3 ป.4 และป.5 ป.6 ฟุตบอล 6 คนชายป.3 ป.4 และป.5 ป.6 ชักเขย่อทีมผสมชายหญิงป.4 และป.6 ซึ่งได้จับฉลากและทำการแข่งขันมาตั้งแต่วันที่ 29 พฤศจิกายน 2567 ที่ผ่านมาจนได้คู่ชิงชนะเลิศโดยมีเด็กชายศิลดนัยทองพิมายชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เป็นผู้วิ่งคบเพลิงซึ่งกิจกรรมดังกล่าวยังบูรณาการไปด้วยกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติเพื่อให้นักเรียนได้แสดงออกแสดงถึงศักยภาพในฐานะผู้เรียนอีกด้วย
เอี่ยมสุรีอนุบาลเมืองสมุทรปราการเห็นควรให้มีการจัดการแข่งขันกีฬาสีโดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อฝึกให้นักเรียนรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และออกกำลังกายและมีทักษะในการเล่นกีฬา
ครับที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาสีโรงเรียนเอี่ยมสุรีอนุบาลเมืองสมุทรปราการการสนับสนุนส่งเสริมให้นักเรียนนั้นรู้จักการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ในการออกกำลังกายและมีทักษะในการเล่นกีฬาหันมาออกกำลังกายเล่นกีฬาและเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตนเองแข่งขันกีฬาสีโรงเรียนเอี่ยมสุรีอนุบาลเมืองสมุทรปราการ
ข้าพเจ้าขอปฏิญาณตนณที่นี้ว่า
ข้าพเจ้าขอปฏิญาณตนณที่นี้ว่า นักกีฬาตัวแทนเอี่ยมสุรีขอเสียงตบมือดังด้วยครับ และตอนนี้เขาจะวิ่งผ่านที่ใดผ่านสีใดเสียงต้องมาเสียงต้องมีนะวันนี้กีฬาของเราจะเริ่ม ตอนนี้ครูหลวงต้อนรับอยู่นะดูแลความปลอดภัย และเสียงตบมือกับเพชรของเราด้วย
ครับสวัสดีครับโรงเรียนเอี่ยมสุรีอนุบาลเมืองสมุทรปราการนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมให้กับเด็กๆนะครับซึ่งเราจัดกันมาทุกปีนั่นก็คือกิจกรรมกีฬาสีนะครับโดยกิจกรรมกีฬาสีเนี่ยนะครับเราได้มีการจัดต่อเนื่องนะครับในช่วงเย็นนะครับแล้วก็ช่วงกลางวันของในแต่ละวันนะครับและวันนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นนัดชิงชนะเลิศนะครับของการแข่งขันในหลายๆรายการนะครับอีกทั้งเรายังบูรณาการนะครับกิจกรรมวันเด็กเข้าไปร่วมด้วยนะครับเพื่อเป็นการให้นักเรียนนั้นได้แสดงออกนะครับได้แสดงถึงศักยภาพนะครับของการที่นักเรียนเป็นผู้เรียนนะครับซึ่งมุ่งเน้นให้ผู้เรียนดีมีความสุขนะครับก็ วันนี้นะครับมีทั้งนักเรียนคณะครูและผู้ปกครองนะครับมาร่วมกันเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งนักเรียนปัจจุบันมี 1,400 กว่าคนนะครับซึ่งแน่นอนว่าวันนี้นะครับเกือบ 2,000 คนมารวมกันอยู่ที่โรงเรียนเอี่ยมสุรีอนุบาลเมืองสมุทรปราการเพื่อที่จะมาร่วมเชียร์นะครับลูกๆและก็บุตรหลานของท่านนะครับก็ขอให้กิจกรรมนั้นสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัดติดตั้งแอร์บ้านแอร์โรงงานติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิดติดต่อสอบถามได้ที่เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 0967684595 081 357 0422 สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัชมีเดียบริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา music รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AEC TV Channel ประสบการณ์หลายปีสนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ 0898892654 093 460 4666 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน